อาจารย์ครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราตัดผลผลิตแล้วต้นมันทรุดเกิดจากอะไรอะครับ
หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ยนะหลายท่านหลายส่วนเนี่ยต้นทรุดต้นพังแล้วฟื้นต้นยาก สาเหตุหลักๆมาจาก 1. ลูกไว้เยอะ 2. หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อย ต้นสูญเสียน้ำไปกับลูกที่ตัดออกไป เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องให้น้ำทันที อย่าลืมนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเรียบร้อย ต้องขึ้นน้ำหรือให้น้ำเลย ถ้าโชคดีหน่อยเจอฝนก็แล้วไป แต่ถ้าเกิดเราไม่โชคดีทุกพื้นที่เราต้องให้น้ำหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวนะครับ
แล้วการแบกลูกเยอะเกินไปมาตั้งแต่แรกส่งให้เกิดปัญหานี้ไหมครับ
อันนี้แน่นอนเลยครับ หลังจากที่เราให้ผลผลิตนะฮะกำลังไว้ลูกเนี่ยเราให้มากเกินไป ลูกจะดึงพลังงานออกจากต้นแม่เนี่ยมหาศาลนะฮะหลังจากเก็บไปเสร็จปุ๊บต้นจะงงและก็ทรุดลงทันทีเลย เพราะฉะนั้นการไว้ลูกตามกำลังต้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นไปหาความพอดีพอเหมาะให้เห็นนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ